ผู้ประกอบการต้นแบบในโลกธุรกิจ หรือว่า Role Models นะครับ ก็คือเราจะถ่ายทอดแรงบันดาลใจจากผู้ประกอบการต้นแบบนั่นเอง ในที่นี้ครับอาจารย์ก็ยกตัวอย่าง case study ต่างๆ ของคนต้นแบบต่างๆ เพื่อเผื่อเราจะเป็น role model หรือเป็นต้นแบบในการทำธุรกิจของเราได้นะครับ อันนี้ครับก็คือ 2 พี่น้องตระกูลคูมาลานนะครับ โปรแกรมเมอร์สู่ CEO อายุน้อย เราดูประวัติเขานะ อายุเขาเพียงเท่าไหร่เองครับ 17 แล้วก็ 15 ปีเองอะแต่ว่าหลงไหลในศาสตร์โปรแกรมคอมพิวเตอร์ แล้วก็สร้างแอปพลิเคชันขึ้นมา ช่วงวัยเด็กคุณพ่อเป็นผู้สอนเขียนภาษา Q Basic และก็ภาษา Java ให้เขานะครับ เริ่มฝึกพัฒนาแอปพลิเคชันจากการอ่านหนังสือด้วยตัวเอง 11 และ 9 ขวบเขาสองพี่น้องนะครับ สร้างแอปพลิเคชันชื่อว่า Catch Me Cop นะครับ เกมตัวแรกได้สำเร็จ เริ่มก่อตั้งบริษัทชื่อว่า Go Dimensions นะที่มาของ CEO ที่อายุน้อยที่สุดในโลกนะครับ เราสามารถคลิกลิงก์ตรงนี้ไปได้นะครับ พิมพ์คำว่า godimensions.com นะครับ แล้วก็เป็น speaker ในงาน TED Talk มาแล้วนะ ไม่ต่ำกว่า 5 เวที อันนี้ TED Talk คือใหญ่มากเลยนะครับ เพียง 5 ปีสามารถสร้างแอปพลิเคชันได้มากถึง 12 แอปพลิเคชัน นี่คือมีความสามารถในเชิงของโปรแกรมเมอร์ แล้วก็สร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาขาย อายุ 17 นะครับ แล้วก็ 15 คนพี่คนน้องนะครับ ได้รับรางวัล 30 นะครับ 30 under 30 Asia จากนิตยสาร Forbes นะครับ ได้รับการระบุให้เป็นโปรแกรมเมอร์สายแอปพลิเคชันที่อายุน้อยที่สุดในอินเดีย อันนี้ครับเราดูเทียบเท่าความสำเร็จนะครับของเขานะ ซึ่งหลงใหลการเขียนโปรแกรมโดยมาจากคุณพ่อเขาเป็นคนสอน แล้วก็สองพี่น้องเนี่ยก็คือมีความกระตือรือร้นหรือมีpassion ที่อยากจะสร้างแอปพลิเคชันต่างๆ จนมีคนติดตาม social fan นะครับ มหาศาลเลยนะ 6 ล้านกว่านะเนี่ย ยอดดาวน์โหลดหลายหมื่นเนี่ยครับ average นะครับ rating 4.5เงี้ยครับ จากการพัฒนาเกมแอปพลิเคชันต่างๆ บนมือถือเงี้ยครับ โดนนะนี้สำหรับคนที่เป็นสายแบบโปรแกรมเมอร์หรือ programming ที่อยากจะเขียนโปรแกรมเนี่ยครับ สร้างธุรกิจได้ด้วยตัวเองนะเราดูเส้นทางชีวิตของเขานะครับ หรือคนถัดมานะครับเขาชื่อว่าแทนเมแบสซี่นะครับ ก็คือแทนเมแบชชี่ก็คือเป็นโปรแกรมเมอร์สู่อาจารย์เต็มตัว เราดูประวัติเขานะครับ 5 ขวบเริ่มฝึกเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะ ครั้งแรกด้วยตัวเองด้วยนะ 8 ขวบเปิดช่อง YouTube นะครับ ชื่อว่าทานเมทีสสอนเขียนโค้ดแล้วก็สร้างแอปนะครับ เรากดเข้าไปได้ 9 ขวบนะครับ สร้างแอปพลิเคชันชื่อว่า T-Tables นะครับคำนวณเลขสำหรับเด็กได้สำเร็จ 12 ขวบได้รับการว่าจ้างและเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัท IBM คิดดูดิ เด็ก 12 ขวบเองอะ13 ปีพัฒนา AI นะครับ แล้วก็ใช้ IBM Watson ในการช่วยผู้ป่วยทางการสื่อสาร 14 ปีเป็น speaker ในงาน TED at IBM ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ 13-15 ปีได้รับรางวัล IBM Champion ติดต่อกัน 3 ปีซ้อน อัจฉริยะมากนะครับ เป็นผู้สอนที่ Coursera กว่า 3 คอร์สเรียนฟรีแบบแถมใบ Certificate ด้วย นะครับ Coursera ก็เป็นเว็บไซต์ เรียนออนไลน์ครับ เขียนหนังสือสำหรับโปรแกรมเมอร์นักพัฒนาไม่ต่ำกว่า 3 เล่มนะ 15 ปีล่าสุดคือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านของ Machine Learning ที่ Google เนี่ยครับ อันนี้ครับหลังจากว่าจะเกิดจากแรงบันดาลใจของตัวเองทั้งนั้นเลย แล้วก็พยายามไต่เต้าขึ้นมาจากโปรแกรมเมอร์แล้วมาให้ความรู้เป็นอาจารย์เต็มตัวสอน อยู่ใน YouTube อย่างเงี้ยครับ เราสามารถ search หาแล้วก็พิมพ์เข้าไปดูได้ว่าเขาสอนอะไรบ้างนะครับ ว่าน้องเขาสอนอะไรบ้างนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ถ้าเราเคยเล่นยุคแรกๆ คือ WhatsApp อะครับ ยานคุมนะครับ ยานคุมก็คือจากเด็กยากจนสายโปรแกรมเมอร์ วัยเด็กเกิดในฐานะยากจนอพยพมาจากยูเครนไปสหรัฐอเมริกา 16 ปีใช้ชีวิตอยู่กินด้วยเงินรัฐ และเริ่มเป็นเด็กความสะอาดก็คือทำความสะอาด 18 ปีเริ่มฝึกเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์จากการอ่านหนังสือ 21 ปีลาออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อมาทำงานที่ Yahoo เต็มตัว โอ้โห แสดงว่า คือลาออกจากมหาลัยมาทำงานที่ Yahoo ในยุคนั้นก็คือแบบสุดยอดมากๆนะครับ แต่ว่าต้องมีความสามารถจริงๆ 24 ปีคุณแม่เสียชีวิตจากการป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย 31 ปีลาออกจาก Yahoo และไปพักสมองเที่ยวทั่วอเมริกาใต้ สมัครงานที่ Facebook Twitter แต่ว่าไม่มีใครรับเขาเข้าทำงาน 33 ปีก็เลยก่อตั้งบริษัท WhatsApp เลยครับ ร่วมกับเพื่อนซี 38 ปีพี่ม้าก็ซื้อ WhatsApp กว่า 6 แสนล้านบาท เห็นปะดูดิ คือเราสังเกตนะว่ายานคุมอะครับ เขาไปสมัครงานที่ Facebook Twitter แล้วก็ไม่ได้รับเขาอะเขาไปตั้งบริษัทเองอะเพราะเขามีแนวคิดอยากจะทำ WhatsApp ที่เป็นแอปสื่อสารกันอะแชทกันอะ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กก็เลยซื้อไปเลยครับ6แสนล้านบาท ในอายุ 38 ปี ถ้าเราคิดดูว่าอายุ 38 สมมติอายุ 38 เรามีเงิน6แสนล้านบาทอะเอาปะล่ะคุ้มนะ ซึ่งเนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 33 เองเขาใช้เวลา 5 ปีได้เงิน6แสนล้านบาทนี่สุดยอดนะครับ 43 ปีปัจจุบันก็คือรวยเป็นอันดับที่ 343 ของโลก เห็นไหมดูประวัติของเขานะครับ อยู่ที่โอกาสด้วย นะครับ วิกฤตเป็นโอกาส แล้วก็สร้าง passion ให้มันเกิด Product จริงๆ ลุงเหินเจินเฟยนะครับ ก็คือเส้นทางมหาอำนาจจีน แบรนด์หัวเว่ย ยุค 5G นั่นเอง หลงไหลในศาสตร์ เทคโนโลยีและวิศวกรรม ช่วยวัยรุ่นได้เริ่มต้นทำงานในเส้นทางสายวิศวกรรม 30 ปีเข้าร่วมทำงานกับกองทัพรัฐบาลจีนนานถึง 9 ปี 42 ปีคือก่อตั้งบริษัทหัวเว่ย คืออายุ 42 นะ เพิ่งจะเริ่มทำธุรกิจก่อตั้งหัวเว่ยนะครับ ผู้นำด้านเทคโนโลยีการสื่อสาร แล้วก็เป็นบริษัทเดียวที่แบบให้บริการระบบ 5G แบบครบวงจรได้ 74 ปีปัจจุบันคือรวยเป็นอันดับที่ 1,425 ของโลก ล่าสุดคือเทคโนโลยีล้ำจัด เกิดสงครามการค้ากับสหรัฐอเมริกา เพราะว่าหัวเว่ยเนี่ยที่เราได้ยินข่าวกับอเมริกาครับ ที่เขาสกัดกั้นซึ่งกันและกันอยู่ตอนนี้ คือตอนนี้หัวเว่ยมาแรงมากๆนะครับ cover ทุกอย่างนอกจากมือถือคือมี 5G มีธุรกิจวางโครงข่ายต่างๆเยอะมากๆ อันนี้น่าสนใจ หรือแจ็คดอร์ซี่นะครับโปรแกรมเมอร์สายพังผู้ให้กำเนิด Twitter ที่เราทวิตกันณปัจจุบันเยอะๆครับเวลาดูซีรีส์หรือดูอะไรต่างๆก็ทวิตเต็มเลย 14 ปีเริ่มฝึกเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครั้งแรก 15 ปีเขียนโปรแกรมสำหรับธุรกิจแท็กซี่ได้สำเร็จป่ะ24 ตัดสินใจแฮ็กฐานข้อมูลบริษัทเพื่อส่งใบสมัครงาน 29 ปีก่อตั้งบริษัท Twitter ครับด้วยเวลาเพียง 2 สัปดาห์ 31 ปีโดนไล่ออกจากการเป็น CEO ของบริษัทตัวเองเห็นปะ32 ปีก่อตั้งบริษัท Square บริการด้านการชำระเงินคือโดนลูกน้องไล่ออกเองอะ32 ปีชำระแล้วนะครับก็39 ปีกลับมาเป็น CEO ของบริษัท Twitter อีกครั้งหนึ่ง41 ปีเปิด Twitter มา 12 ปีครับแต่ว่ามีกำไรเป็นครั้งแรก เราดูธุรกิจดิหมายความว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาสร้าง Twitter ใช่ไหมเปิดมา 12 ปีไม่เคยได้กำไรเลย เข้าเนื้อตลอดหรือขาดทุนตลอด แต่ปีที่ 12 ที่เขาเปิดมา 12 ปีอ่ะเขามีกำไรเป็นครั้งแรกเราสามารถทนแบบนั้นได้ไหมครับ มีกำไรเป็นครั้งแรกในช่วง 12 ปี 42 ปีปัจจุบันคือรวยเป็นอันดับที่ 343 ของโลก นะน่าสนใจนะครับประวัติเราสามารถไปศึกษาได้ใน Role Model มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะครับในวัยเด็กอ่ะสายโปรแกรมเมอร์ 10 ขวบคือเขียนโปรแกรม Sucknet นะครับให้คลินิกพ่อของเขา นะครับช่วงมัธยมคือเขียนโปรแกรมฟังเพลง Synapse โดยสามารถระบุสไตล์เพลงที่ชอบเองได้ 18 ปีเขียนโปรแกรมเมอร์ CrossMatch นะครับ เพื่อแนะนำวิชาเรียนนะครับ 19 ปีคือเขียนโปรแกรมโหวตคะแนน FaceMatch นะครับ 20 ปีเขียนเว็บไซต์ชื่อว่า thefacebook.com เพื่อให้นักศึกษา Harvard ใช้งานเท่านั้น เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่แรงบันดาลใจนะครับที่เขาต้องการให้คนในมหาลัยคุยกันได้ 23 ปีถูกจัดเป็นมหาเศรษฐีที่อายุน้อยที่สุดในโลกอ่ะเราคิดดูดิ Facebook อ่ะ มาแค่อายุ 23 ปีอะครับ ถูกจัดเป็นมหาเศรษฐีอายุน้อยที่สุดโลกเราต้อง genius หรือว่ามี passion ความสามารถบางอย่าง 34 ปีปัจจุบันก็คืออันดับที่ 8 ของโลกแล้ว นะครับ Facebook ซึ่งพัฒนานะจากแบรนด์เดิมสีเข้มเป็นแบรนด์ใหม่ก็คือสี soft ลงและน่าสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับคือในการทำธุรกิจแต่ละครั้งอ่ะเราต้องพัฒนาตัวเองหรือ develop ตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ อีกคนนึงนะครับในสายเทคโนโลยีอ่ะก็คืออีลอน มัสก์นะครับในวัยเด็กสายโปรแกรมเมอร์ของอีลอน มัสก์เนี่ย7ขวบคือใช้เวลาในการอ่านหนังสือวันละ10ชั่วโมง8ขวบอ่านหนังสือในห้องสมุดของโรงเรียนครบทุกเล่ม10ขวบคือเริ่มฝึกเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นใน3วัน12ขวบคือเริ่มเขียนวิดีโอเกม Balance Star นะครับเขียนได้10,000 กว่าบาท14ปีหลงใหลในวิทยาศาสตร์ท่องอวกาศและจักรวาล ช่วงมัธยมโดนเพื่อนแกล้งผลักตกบันไดและรุมกระทืบ 15-18 ปีได้มีโอกาสทำงานฝึกงานแปลกๆจากพ่อของเขา พอเริ่มเข้าสู่วัยทำงานคือวัยเด็กเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ชุบตัวเรียบร้อยแล้วมี skill เรียบร้อยแล้วพอวัยทำงานนะครับสาย Tech Startup 24 ปีก่อตั้งบริษัทรวบรวมข้อมูลชื่อว่า Zip2 แล้วก็โดนไล่ออก 28 ปีก่อตั้งบริษัทชำระเงินออนไลน์ที่ว่า x.com ก็คือ PayPal โดนไล่ออก 21 ปีก่อตั้งบริษัทด้านอวกาศชื่อว่า SpaceX คือ NASA ยังต้องยอมอันนี้ครับที่จะแบบปล่อยจรวดออกไปเองแล้วไปเที่ยวทั่วอวกาศได้ในความฝันเนี่ยครับที่จะเป็นจริงเร็วๆนี้ 33 ปีร่วมก่อตั้งบริษัทรถไฟฟ้าชื่อว่า Tesla เร็วแรงแถมขับเองได้ 35 ปีร่วมก่อตั้งบริษัทแผงโซลาร์เซลล์ชื่อว่า Solar City นะครับ 44 ปี ก่อตั้งบริษัทดูแลปัญญาประดิษฐ์ชื่อว่า OpenAI กลัว AI ครองโลกก็เลยสร้างขึ้นมาก่อน 45 ปีก่อตั้งบริษัทชิปในสมองมนุษย์ ก็คือชื่อว่า Neuralink นะเชื่อมสมองกับ AI และบริษัทขุดเจาะอุโมงค์ชื่อว่า The Boring Company คือเบื่อรถติดก็เจาะอุโมงค์เลยแล้วก็สร้างธุรกิจเป็น Hyperloop เนี่ยที่เราเคยได้ยินอย่างเงี้ยครับอันนี้คือแบบคือแหวกแนวมากนะสามารถไปอยู่ใน Industry 5.0 ได้เลยอะในอนาคตถ้าเรามีเทคโนโลยีรับทันนะครับน่าสนใจมากๆอันนี้คนต้นแบบของต่างประเทศใช่ไหมถ้าคนต้นแบบของไทยถ้าในเชิง tech startup เนี่ย ผไทผดุงถิ่นเนี่ยครับพลิกวงการก่อสร้างโปรแกรมบริหาร ต่างๆที่เขาสร้างขึ้นนะ หลงไหลในศาสตร์วิศวกรรมโยธาช่วงเด็กก็คือมีความฝันอยากจะเป็นแบบวิศวกรหนุ่มที่สามารถสร้างตึกสูงๆได้17ปีคือสามารถสอบเทียบเข้ามหาลัย20ปีคือจบวิศวะที่จุฬา22ปีคือลาออกจากบริษัทที่ทำงานมาสร้างธุรกิจของตัวเองเห็นไหม25ปีเป็นหนี้3ล้านจากนั้นก็เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง26ปีคือชวนเพื่อนมาทำซอฟต์แวร์ธุรกิจก่อสร้างนะครับชื่อพจมาน เพราะว่าเขา background เขาเป็นธุรกิจก่อสร้างอยู่แล้วไงจบวิศวกรรมโยธาอย่างเงี้ย แล้วก็ลาออกจากบริษัทเพราะคงมี skill บางอย่างแล้วมาเปิดธุรกิจของตัวเองทำผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วก็เริ่มทำซอฟต์แวร์ นะพอตั้งบริษัทซอฟต์แวร์ขึ้นมาเสร็จก็คือให้ใช้งานฟรี นะโปรแกรมควบคุมต้นทุนก่อสร้างใช้งานฟรีเคยชนะการประกวดระดับเอเชียแล้วก็เข้าร่วมโครงการของ500 Startups นะ40 ปีปัจจุบันก็เป็น บัควันกรุ๊ปนะครับก็คือเป็นแบบมีการให้บริการครอบคลุมธุรกิจก่อสร้างทั้งหมดกว่า 6 บริการและก็กำลังขยายธุรกิจไประดับเอเชียเนี่ยน่าสนใจนะผ่านโปรแกรมบริหาร การก่อสร้าง นะครับธุรกิจการก่อสร้าง ถัดมาคือดอนอิสราดอนนะครับฟินเทคระดับโลกฝีมือคนไทยเนี่ยเราจะไปออมมิส อื่นๆแบรนด์อื่นๆนะ Go.Exchange เนี่ยครับหลงไหลในศาสตร์ทางด้านของการตลาดการบริหารธุรกิจ เป้าหมายคือทำระบบรับชำระเงินออนไลน์ที่รวดเร็วและก็ปลอดภัยที่สุดจบการตลาดที่ม.กรุงเทพจบตรงสายสุดๆก็คือตรงอยู่แล้วมีประสบการณ์ด้านการสื่อสารและการเงินนาน 13 ปีจากประเทศญี่ปุ่น 32 ปีคือก่อตั้งบริษัทออมมิสนะครับระบบชำระเงินออนไลน์กับคู่หูชาวญี่ปุ่น ปี 2015 เริ่มพัฒนาบล็อกเชนของตัวเอง นะครับปี 2016 คือเป็นฟินเทคสตาร์ทอัพไทยที่ได้เงินลงทุนจำนวนสูงสุดในเอเชีย 36 ปีคือได้รับรางวัล Digital Startup ดีเด่นแห่งปี 2017 จากลุงตู่นะครับออมิสได้รับเงินลงทุนรวมประมาณ 1,528 ล้านบาทภายใน 5 ปีเนี่ยคือเราสังเกตตรงนั้นมันจะเกิดจาก background ของการศึกษาของเราในคณะหรือในภาควิชาของเราเนี่ยครับแล้วก็ความรู้ที่เราเรียนมาต่อยอดเป็นธุรกิจ เข้าสู่ระดับซอฟต์แวร์ที่เป็นโลกออนไลน์แล้วมาขายได้ก็น่าสนใจนะในธีม ธุรกิจนี้หรือว่าพี่เอศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีนะครับคือเด็กต่างจังหวัดสู่ผู้นำด้านวิศวกรโยธาหลงไหลกรโยธาวัยเด็กชอบคำนวณชอบความรู้โครงสร้าง18 ปีคือสอบได้ที่ 1 ของโรงเรียนและก็จังหวัดแล้วก็ได้โควต้าต่อมหาวิทยาลัย20 ปีคือทำโปรเจกต์จบ เรื่องวิจัยออกแบบรถไฟฟ้าใต้ดินเส้นแรกในประเทศไทยนะครับ22 ปีคือจบป.ตรีวิศวะลาดกระบังแล้วก็โปรเจกต์ไปเสนอผู้ว่า30 ปีคือเรียนจบป.โทเทคโนโลยีนโยบายและป.เอกวิศวกรรมโยธาที่ MIT 37 ปีครับเป็นศาสตราจารย์ ด้านก่อสร้างใต้ดินและก็อุโมงค์คนแรกในไทย40 ปีคือได้รับรางวัลวิทยากรดีเด่นแห่งอาเซียน นะ2012 43 ปีเป็นอธิการบดีลาดกระบังที่มีอายุน้อยที่สุดในประเทศในไทย47 ปีล่าสุดก็เป็นหนึ่งในผู้ออกแบบอุโมงค์รถไฟใต้ดินเจ้าพระยาแล้วก็เป็นคนไทยกลุ่มแรกครับที่สร้างรถไฟใต้ดินเส้นแรกในไทยเห็นไหมดูประวัตินะครับ พี่หมูนะครับณัฐวุฒิอัจฉริยะไทยผู้นำด้าน Tech Startup ยกตัวอย่างแบบอุ๊กบีอย่างเงี้ยครับ หลงไหลในศาสตร์คอมพิวเตอร์ 10-12 ขวบคือเริ่มฝึกเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยตัวเองละเขียนเป็นเด็กประกอบคอมได้เครื่องละ70 บาทเคยเป็นเด็กประกอบคอมที่พันทิปอย่างเงี้ย จบวิศวการบินและอวกาศที่ม.เกษตรคือไม่ตรงสายนะ ตั้งแต่เรียนจบไม่เคยสมัครเข้าทำงานบริษัทอื่นเลย 22 ปีตั้งบริษัทชื่อว่า IT Works นะครับ แล้วก็รับจ้างเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เคยพัฒนาแอปมาแล้วไม่ต่ำกว่า 100 แอป 31 ปีก็คือสร้างแอปพลิเคชันชื่อ Ookbee แล้วก็คือร้าน หนังสือออนไลน์ ปัจจุบันคือมูลค่าประมาณพันกว่าล้านแล้วอะ37 ปีก็คือเป็นผู้บริหารกองทุน 500 ตุกตุกนะครับ ลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพต่างๆ อันนี้ role model ที่น่าสนใจในเชิงของ Tech Startup นะครับ แต่ถ้ามาดูเชิง ที่ระดับโซเชียลอะครับ media เงี้ย อันดับหนึ่งมาเลยครับ เก๋ไก่สไลเดอร์คือยูทูบเบอร์เบอร์หนึ่งของเมืองไทยณปัจจุบันตอนนี้ครับ ปัจจุบันเก๋ไก่ก็คืออายุเท่าไหร่อ่ะ23 ปีเนี่ยจุดเริ่มต้นมาอยากทำธุรกิจแต่ว่ามีทุนไม่เยอะ เลยคิดว่า YouTube อ่ะน่าจะเป็นวิธีสร้างรายได้ที่ตอบโจทย์มากที่สุดนะ เริ่มปล่อยคลิปวันแรกคือ 31 สิงหาคมอะครับ ปี 59 4 ปีที่แล้วเองนะ บริษัท Slider Production จำกัดก็คือสร้างบริษัทเลย ปี 2560รายได้ 2.2 ล้านบาท กำไรคือ 1.1 ล้านบาท นะเนี่ยเปิดช่องปี 59 ปี 60 นะครับ ปีถัดมาสร้างบริษัทเลย 2561 รายได้ 50.1 ล้านบาท กำไร 27.8 ล้านบาท เติบโต 2,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ แค่ช่อง YouTube นะครับ วิธีวิดีโอที่สร้างชื่อคือแกล้งแม่เซอร์ไพรส์เงิน 100,000 บาท เงินเก็บเงินจากการทำงานมอบเป็นของขวัญให้แม่ คนดูเยอะสุด เซอร์ไพรส์แม่เงินล้านในกระติบข้าวเหนียว เห็นแม่ลำบากในการผ่อนบ้านเลยช่วยแม่ปลดหนี้เห็นไหมครับ วิดีโอที่ผู้ชมมากที่สุดมีอะไรบ้างนะครับเราก็ลองไปดูได้ ผู้ชมติดตามเห็นไหมครับ ทั้ง YouTube Instagram Facebook อันนี้น่าสนใจนะครับของการทำก็คืออันนี้เขาทำเป็นแบบอะไรช่อง YouTube อะ ของตัวเองแล้วก็สร้างบริษัทขึ้นมาตั้งบริษัทนะครับก็เป็น Production นะครับเพื่อผลิตคอนเทนต์ต่างๆป้อนเข้า YouTube แล้วก็ได้ค่าโฆษณาค่า ฝากขายสินค้าหรือรีวิวอะไรก็แล้วแต่หรือสปอนเซอร์ในช่องทางต่างๆนะครับก็รวมกัน อีกแบบนึงก็คือยูทูบเบอร์ชื่อว่า Bear Hub นะครับเจ้าของร้านชานม Bear House นะครับถ้าเราใครเคยกิน นะครับก็เติบทั้งคู่ได้เติบโตมาจาก ยูทูบเบอร์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มาร่วมกันทำบริษัท ชื่อแบรนด์ Hug Production จำกัดนะครับ ก็คืออยากจะทำคอนเทนต์ด้วยกันนะครับแล้วก็ปี 60 นะรายได้ 17.7 13.7 ล้านบาทกำไร 1.9 ล้าน ปี 61อะครับรายได้ 29 ล้านกำไร 3.8 ล้านเนี่ยก็เติบโตมา100ต้นๆนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับวิดีโอแรกก็คืออะไรอ่ะ หมดเงินกี่พันดีถ้าเล่นจนกว่าจะได้ตุ๊กตา วิดีโอยอดวิวสูงสุด เอาแชมป์กินจุระดับประเทศไปถล่มร้านเนี่ยแบร์เฮาส์อย่างเงี้ยครับก็คือสร้างช่องขึ้นมายูทูบเบอร์แล้วก็สร้างมาคือจุดเริ่มต้นเนี่ยชาร์ตก็คือชื่นชอบการดื่มชาไข่มุกนมชาไข่มุกก็เคยไปต่อคิวที่ชาไต้หวันก็เลยอยากจะสร้างเป็นแบรนด์ของคนร้านเพื่ออยากจะสร้างร้านของคนไทยเพื่อให้ชาวต่างชาติมาต่อคิวบ้านก็มีสาขาที่สยามสแควร์แล้วก็ BTS สะพานตากสินเนี่ยครับ อันนี้คือก็น่าสนใจมากนะก็คือเหมือนแบบ เหมือน role model ก็คือสร้างแบรนด์จากยูทูบเบอร์ตัวเองมีฐานลูกค้ารู้จักอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็มาสร้างแบรนด์ที่เป็นธุรกิจสินค้าของตัวเองเพื่อขายต่อนะครับเนี่ยน่าสนใจ นะครับ Next Self Made นะครับ Millionaire 2020 ก็คือบุคคลสร้างกิจการด้วยตนเองที่มีอายุน้อยกว่า 40 ปี และกิจการมีรายได้เกิน 200 ล้านบาท เถ้าแก่น้อย Eve and Boy อย่างเงี้ยครับ Omes Diamond Grains นะครับ Plan B After You ไทฟูซัง แล้วก็วงใน อันเนี้ยโดนมากๆนะ อันเนี้ยก็คือแบบ คืออายุน้อย100 ล้านอะแต่เนี้ย200 ล้านขึ้นไปแล้ว เราก็ลองดูครับโมเดลหรือว่าคนต้นแบบที่เราอยากจะเป็นแบบเขาคืออะไรเนี่ยครับ ก็ลองวิเคราะห์เส้น